สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการคนไกลโรค รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาขยับร่างกาย ฝึกออกกำลังกายด้วยวิธีง่ายๆ พร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพ ให้ห่างไกลจากโรคต่างๆ ทางช่อง 2 NBT2 HD ค่ะ วันนี้นะคะสนุกสนานผ่อนคลายออกกำลังกายโดยนัดคุณหมอพรเทพไว้ค่ะ คุณหมอจะพามี่และคุณผู้ชม มาฝึกออกกำลังกายบนเตียงและข้างเตียง หลังตื่นนอนยามเช้า ใช้พื้นที่น้อย ฝึกเองได้ง่าย ๆนะคะ จากนั้นจะไปคุยกับคุณหมอค่ะ เกี่ยวกับวิธีป้องกันโรคเบาหวาน ว่ามีปัจจัยอะไรสาเหตุของการเกิดโรคเกิดจากอะไร และถ้าเป็นแล้วจะมีวิธีการดูแลตัวเองอย่างไร ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ ช่วงสุขภาพดีกับหมอพรเทพ สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP น้ำสลัดไม่ว่าเมนูไหนก็อร่อย QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
ช่วงสุขภาพดีกับหมอพรเทพวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาออกกำลังกายยามเช้าค่ะ โดยใช้บริเวณรอบๆเตียงนอนเนี่ยแหละคะคุณหมอคะวันนี้นะคะเราอยู่กับคุณหมอพรเทพนะคะ
ฮะ
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
บางคนบอกว่า ตอนนี้มันโป๊ไปหน่อย ผมบอกไม่โป๊เลย ออกกำลังกายบนเตียงรอบเตียง
<laughs> เห็นว่าวันนี้คุณหมอจะเอาเคล็ดลับรอบเตียงของคุณหมอเนี่ยมาบอกเลย
ครับ เพราะว่าผมเนี่ย มีปัญหาอยู่นิดหนึ่งก็คือว่า มันจะเวียนหัว พอเลือดไปลมมาเนี่ยนะ พอวัยเขาเรียกวัยทองนะเลือดไปลมมาเนี่ยมันก็จะเวียนหัว
<laughs> ค่ะคุณหมอ อืม
แล้วก็เวลาขับรถไปมันก็จะงงๆแล้วก็จะเป็นลมอยู่เรื่อย
ค่ะ
ก็มีข้อแนะนำเลยนะไปศึกษามาแล้วปรากฏว่าต้องออกกำลังกายตอนเช้าทุกวันแล้ววันนั้นจะดีเลย แล้วพอออกกำลังกายเสร็จ
อ๋อ
ความดันที่เคยขึ้นไปเกิน150ก็จะต่ำกว่า140เลย
ค่ะ
ก็จะลดมา10คนอายุอย่างผมเนี่ย34ครบ100นี่นะก็ต้องตื่นแต่เช้าพอตี 4กว่าก็ ตื่นแล้ว 4 ทุ่มโงหัวไม่ขึ้นเลยนะ ยังไงก็จะต้องนอนอ่ะ 3 ทุ่มครึ่งก็จะไปแล้วจะไปได้มันจะง่วงนอนละ
พักผ่อนพักผ่อนค่ะ
แล้วคนเราควรจะนอนตั้งแต่4 ทุ่ม
ค่ะ
แล้วตื่นประมาณตี 4นะ4 ทุ่มถึงตี 4นี่เป็นช่วงเขาเรียกว่า6 ชั่วโมงทองที่จะทำให้ เจริญเติบโตด้วยฮอร์โมนนะ
ค่ะคุณหมอ
งั้นพอตี 4 ตี 5ผมก็ตื่นแล้วจะทำอะไรล่ะก็ออกกำลังกายรอบเตียงนี่ครับไปที่ไหนได้ล่ะ
อันนี้ต้องปลุกคนข้างๆขึ้นมาออกกำลังกายด้วยไหมคะคุณหมอ
ก็แล้วแต่เขา
<laughs>
<laughs> ก็วิธีการก็เริ่มต้นโดยการเดิ
ค่ะ
นในนี้เดินไปก็แกว่งแขนไปด้วยนะเดินเดี๋ยวเดินเราเดินตามผมหน่อยนะเดินตาม
ได้เลยค่ะคุณหมอคะ
แกว่งแขนไปด้วยแกว่งแขนไปด้วยเดินไปด้วยนะรอบเตียงเนี่ย
ค่ะ
ฝึกลมหายใจเข้าหาตัวนะก็คือโดยการสูดเข้าจมูกดังฟีดเป่าออกทางปากจูๆอย่างนี้ก็คือการ
ค่ะ
เปิด ถุงลมทุกถุงลมในปอดให้ขยายตัวเพราะว่าเวลาเรา
ค่ะ
หายใจธรรมดาเนี่ยมันหายใจแบบเขมวอ่ะ เรารู้ไหมว่าหายใจธรรมดานี่ใช้ถุงลมเพียง 15%
เหรอคะ
ฮะไม่ถึง 20% นะฉะนั้นตอนเช้าตื่นมาต้องทำให้ปอดมันขยายหมด 100% เลยก็โดยการสูดให้ลึกที่สุดแล้วตอนออกนี่ปากจูๆเป่าลมออกปากจูๆลมมันจะย้อนกลับไปทำให้ถุงลมทุกถุงลมมันขยายตัวหมด
อืม เหมือนทำงานพร้อมๆกัน
ให้มันขยายหมดเลยแล้ววันนั้นออกซิเจนจะเลี้ยงท่านเต็มที่นะในเวลาทำงานธรรมดานี่เราต้องทำยังไงให้ปอดมันขยายมากๆแล้วหายใจเข้าออกแล้วเลือดลมจะไหลเวียนดีออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ดีขึ้นอ้าว
สำคัญมาก
เรามาผายปอดหายใจเข้าอย่างนี้นะเข้าจมูกทางจมูกฟีดเลยนะ
ค่ะ
แล้วเป่าออกทางปาก สัก5 หรือ 10 ครั้งนะ เอาละหายใจเสร็จแล้วเราก็นอนลงที่
นอนลงเชิญคุณหมอก่อนนะคะ
เตียงนะฮะ
นี่มีหมอนด้วยใช่ไหมคะคุณหมอต้องใช้หมอนด้วย
แล้วก็ถ้าเรา เป็นหนุ่มสาวตอนหนุ่มสาวผมก็จะซิทอัพแบบเต็มที่
ค่ะ
แต่พออายุเยอะแล้วเราก็ต้องระวังเรื่องข้อหลังข้อเอวเพราะฉะนั้นผมก็จะทำแค่นี้แหละครับเนี่ยอย่าติดหมอนนะเหนือหมอนนะทำงี้ครับ
อืม มือแตะที่หน้าขา
1 2 3อย่าไปทำอย่างผม
เริ่มแรก อยากทำแค่ไหนคะ
เอาแค่1 ถึง 10ก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คนอายุเยอะไม่ต้องไปซิทอัพอย่างนี้นะไม่ต้องไปซิทอย่างนี้นะ
สี่ ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้มากไปเดี๋ยวจะปวดหลัง
ค่ะ
ไม่ต้องขนาดนี้เอาอย่างเงี้ย
เอาแค่แตะหน้าขาก็พอ
แต่หน้าขาพอแล้วแล้วก็พอเรา นับ1 ถึง 10พอเราเหนื่อยแล้วก็เบาอย่าไปทำตามผมครั้งละ200นะไม่ไหวพอเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ยก็จะเมื่อ
ค่ะ จะเมื่อยตรงนี้
ยมากแล้วก็ยกขาขึ้นมาหน่อยนะ
ค่ะ
แล้วก็ระหว่างที่รอก็เขย่าไปด้วยนี่ป้องกันโรคปวดหลังปวดเอวไปด้วยนะเขย่าปวดหลังปวดเอวไปด้วย
ค่ะ ก็ทำได้ตามเซตเลยนะคะ
ตามเซตเลยปวดหลังปวดเอวไปด้วยแถมไปเลยฮะแถมไปเลย
ค่ะ
แถมไปท่าไขว้ท่าอะไรทำไปเป็นการพักผ่อน กล้ามเนื้อหน้าท้องก็ เอาข้อเข่าข้อเอวข้อสะโพกไปด้วยเลยนะอย่างที่เราเคยบอกไปในครั้งที่ผ่านมา
ค่ะ ที่สำคัญได้การจัดสรีระของเราด้วย
เรื่องปวดหลังปวดเอว อันนี้เราได้กล้ามเนื้อตรงนี้นะ
ค่ะ
พุงมันจะยุบไปประมาณเอวผมหายไป3 นิ้วเลยเนี่ย
ค่ะ
ทำงี้บ่อยๆนะท่านี้คือท่า แตะหน้าขา
ค่ะคุณหมอ
ท่าที่สอง
ท่าที่สองเลยค่ะ
คือยกสูงใช่ไหมเนี่ย
โอ
1
้
2อันนี้จะได้ช่วง กล้ามเนื้อซิกแพคส่วนหน้าท้องนะฮะ
ค่ะอันนี้ต้องไม่ติดศีรษะไม่ติดหมอนเหมือนเดิมนะคะ
ไม่ติดหมอนจับพื้นเนี่ย ทำไม่ง่ายนะเนี่ย
โอ้โห เตียงสั่นเลยค่ะคุณหมอ
ผมทำได้20 ครั้งผมก็เหนื่อยแล้วก็ผมก็วาง
ค่ะ ก็คือ
สองท่าหลักนี่จะได้ ซิกแพคส่วนบนและส่วนล่าง
ค่ะ
แค่นี้ก็พอเพียงพอแล้วสำหรับคุณผู้หญิงที่อยากจะให้ ยุบลงไปท่าที่3ก็คือวิดพื้น
ค่ะ
ท่าที่3 นี่วิดพื้นนะฮะ
วิดพื้น
1 2 3 4 5
ขึ้นลงนะคะ
ขึ้นลงพอแล้ว
เอาที่คุณผู้ชมไหวด้วยนะ
เอาที่พอไหวนะไม่ไหวอย่าไปทำนะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณหมอผ่านไป3ท่า
โอ้โห ได้เหงื่อเลยได้เรื่องเลย
ปาดเหงื่อเลย
เอาเหงื่อออกเลยนะ
ค่ะ
ก็ท่าแรก นิ้วมือแตะหน้าขา
ค่ะ
ก็จะได้หน้าท้องส่วนบน
ส่วนบนก่อน
แล้วก็ ท่าที่สองคือยกเท้าสูงเนี่ยจะได้หน้าท้องส่วนล่าง
ขนานกันไปเลย
ตรงกลางก็ได้ทั้งสองท่า
ค่ะ
นั้นก็เป็นการสร้างซิกแพคลด เอวลดพุง แล้วก็จะทำให้สง่าผ่าเผยส่วนท่านี้ คือจะทำให้แขนแข็งแรง
แข็งแรงค่ะ
กล้ามเนื้อหน้าอกจะมาสามท่านี้เนี่ย เป็นการออกกำลังกายที่เราระหว่างวันเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้
ค่ะ
คือ มีคนบอกว่าไปวิ่งจ็อกกิ้ง มันไม่ได้ข้างบนนะจริงไม่ได้ขาได้
ค่ะ
burn
อืม
แต่มันจะไม่ได้กล้ามเนื้อแขนและท้องที่สำคัญมากคือร่างกายจะจับถูกภาวะสมดุลเดี๋ยวน้องจิมมี่ลองทำดู
ได้ค่ะคุณหมอคุณผู้ชมจำท่าแล้วนะคะอันนี้สาธิตแบบเหมือนที่คุณหมอสาธิตนะคะท่าแรกก็คือนอนลงไปก่อนนะคะ
ได้ลองดูนะเดี๋ยว
คือเราต้องวอร์มก่อนนะคุณหมอ
ครับ วอร์มก่อนเมื่อกี้เราวอร์มมาแล้วเสร็จแล้วสมมติเราวอร์มเสร็จแล้ว
ค่ะ วอร์มเสร็จแล้วค่ะ
เราทำท่าซิทอัพแบบผู้สูงอายุหน่อยครับ
ได้ค่ะคุณหมอ ก็คือต้อง
เอามือแตะ เอาขาขึ้นด้วยครับขาขึ้นด้วย
ขาขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ขาไม่วางไม่
อ๋อประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ยกขาพ้น เอาเหยียดยาวๆอย่างเงี้ย
อย่างนี้เหรอคะ
เอาแตะ
อ๋อ
ไม่ต้องยกหัวขึ้นเอามือขึ้นขาขึ้นพอละ
ค่ะ โอเคอย่างนี้ใช่ไหมคะ
หนึ่งละหนึ่งลง
หนึ่งสอง
สอง
3
3เอาขึ้นมา 4 5 6 7 8 9
4 5 7 8 อ๋อมันจะได้เป็นขึ้นอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
โอเคเวลาลงอย่าถึงพื้นนะเอาแค่อย่าเพิ่งถึงพื้นถ้าลงเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยว คุณหมอคะ
เหนื่อยไหมฮะ
มัน รู้สึกได้เลยว่า แบบร้อนร้อน
มันไม่ง่ายนะ
ร้อนลงมาเลยค่ะ
เอาท่าที่1แล้วท่าที่2 ยกเท้าสูง
รู้สึกเกร็งเลยนะคะยกเท้าสูงนะคะ
ยกเท้าสูงขึ้นมามือวางพื้น
อันมือวางอย่างนี้หรือว่าด้านนี้นะคะคุณหมอ
แล้วก็ศีรษะพ้น หมอนหน่อยนึง แล้วยกขาสูงสูงยกขึ้นสูงสูงเลยศีรษะไม่ต้องขึ้นก็ได้
สูงสูงนะคะ 1 2
แกว่งแต่เฉพาะช่วงนี้แกว่งเฉพาะช่วงนี้จะได้หน้าท้องนะ
3 แค่ช่วงไม่ต้องขึ้นสูงใช่ไหมคะคุณหมอ
เอาเท่าที่ได้เอาที่ได้ โอ้ยากมากเลยเอาท่าสุดท้ายท่าวิดพื้นอันนี้ทำได้อยู่แล้วเพราะเธอเป็นนักฟุตบอลเก่าขึ้นลงปั๊ม
ค่ะ ขึ้นลงใช่ไหมคะ
pushing 1 2 3เอาสะโพกวางกับพื้นก็ได้นะครับเอาสะโพกวางได้เลยนะ
ลงได้ไหมคะ
เอาเท่าที่ได้นะ โอ้นี่ไม่ยากเลยทำได้เก่งมือเก่งมากเอาละครับอันนี้วิดพื้นนักกีฬาที่
โอ้โหคุณผู้ชมคะต้องฝึกนะคะต้องฝึกค่ะ
ฝึกต้องฝึกอะเพราะว่าตรงนี้ไม่ฝึกไม่มีนะ
ค่ะ
สุดท้ายนะ ทุกวันเนี่ยนะ ถ้าเวลาตอนเช้ามีเวลาก็จะยืน
ค่ะ
ถ้าไม่มีเวลาก็จะยืนตอนเย็นก็คือยืน พื้นเอียงเพื่อให้กล้ามเนื้อน่องมันไม่เจ็บปวดเพราะว่าผมมักเป็นตะคริวกลางคืนเรามาดูอุปกรณ์อันนี้หน่อยครับ
ยังไงคะคุณหมอ ค่ะนี่มีอุปกรณ์เสริมนะคะ
อุปกรณ์เสริมนะครับ ที่บ้านผมมี2ตัวตัวหนึ่งอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างมันมี2ขั้นนะฮะ
เขาเรียกว่าอะไรคะคุณหมอคะ
ท่านผู้ชมดูนะครับ เขาเรียกว่าบันไดเอียงนะฮะ
บันไดเอียงค่ะ
มีขายทั่วไปนะอันนี้ขั้นต่ำวันแรกแรกเอาขั้นนี้ก่อน30 องศาขั้นสูงมาประมาณอันนี้45องศาเราต้องการยืนบนนี้เพื่อให้เกิดสร้างการสมดุลโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยสำคัญมากนะก็เอาขั้นแรกก่อนนะถ้าไม่ได้แต่ผมยืนขั้นนี้ได้แล้วนะ
มี ค่ะถ้าฝึกใหม่ๆนะคะ ค่ะคุณหมอลองฝึก
ก็คือขึ้นไปยืนอย่างเงี้ย
ต้องค่อยๆด้วยนะคะ
ก็ยืนตอนแรกก็อาจจะไม่ไหวก็จะต้องกางแขนหน่อย
มันก็เหมือนการยืนปกติไหมคะคุณหมอ
ก็เดี๋ยวลองมายืนดูถ้าเป็นปกติหรือเปล่าบางทีเป็นหงายท้องเลยนะ
อ๋อคือการทรงตัว
กล้ามเนื้อนี่มันจะทำให้กล้ามเนื้อตรงนี้น่องเนี่ยได้
ฝ่าเท้าเราขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็เลยจะทำให้รู้สึก
ยืดออก มัน เป็นการยืดกล้ามเนื้อน่องและกล้ามเนื้อขาซึ่ง เกร็งและแข็งมาก
ค่ะ
ก็ทำให้เป็นโรคมากมายเลยยืนประมาณ10นาที15 นาทีลองขึ้นยืนเนี้ย
ค่ะ ขออนุญาต
ถ้าไม่ไหวเอาขั้นแรกก่อนเอาขั้นแรก
ลองสาธิตนะคะ <laughs> คุณผู้ชมคะ
โอ้ได้นี่
อุ้ยได้แต่ตึ
ผ่าน
งนะคะรู้สึกตึงตรงนี้ค่ะตึงลงไปเลยค่ะคุณหมอ
ตึงมาก โอเค
คุณผู้ชมตึงตั้งแต่ขึ้นเลยนะคะ
โอเคเก่งมาก
โอเคแล้วก็ค่อยๆปรับใช่ไหมคะเป็นระดับ 2ได้
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องการออกกำลังกาย รอบเตียงบนเตียงตอนเช้า ส่วนน่องและขาก็ใช้ในกลางวันเดินให้ได้สัก 6,000 ถึง 19,000 แล้วก็ขี่จักรยานตอนเย็นหน้าทีวี
ค่ะ
เดี๋ยวในขั้นต่อๆไปผมจะได้มาแนะนำวิธีการออกกำลังกายด้วยจักรยานอยู่กับที่
ค่ะ
ออกกำลังกายด้วยการเดินสายพาน ซึ่งจะทำยังไงเพื่อนอกจากฝึกกล้ามเนื้อเท้าแล้วเราก็ฝึกกล้ามเนื้อหัวใจด้วย
ค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมล่ะคะว่าการออกกำลังกายเนี่ยออกได้ทุกที่ แล้วก็พฤติกรรมของเราก็สามารถสอดแทรกกิจกรรมการออกกำลังกายไปได้ด้วย วันนี้เคล็ดลับจากคุณหมอพรเทพสุดยอดมากๆเลย เคล็ดลับรอบเตียงนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ยันฮีวิตามินซีวอเตอร์ใครดื่มก็ดี เพราะวิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน
ยันฮีวิตามินซีวอเตอร์
เครื่องดื่มประจำบ้าน
ยันฮีวิตามินวอเตอร์เครื่องดื่มประจำบ้าน
ภาพที่ผมเห็นตลอดมา แม่ดูแลผม แม่รักผม จนอาจลืมรักสุขภาพของตัวเอง ช่วงนี้ทั้งฝุ่นทั้งเชื้อโรคน่ากลัวขึ้นเยอะ แต่แม่ไม่ต้องกังวลนะครับ
ไซโจเดนกิอัลตราไฟ ดักจับฝุ่นได้เล็กกว่า PM 2.5 ถึง 25 เท่า พร้อมระบบฆ่าเชื้อโรคด้วยโอโซนหลังปิดแอร์ สะอาด ปลอดภัย และประหยัดไฟถึง 9,000 บาทต่อปี
ให้ผมดูแลแม่บ้างนะครับ
ไซโจเดนกิ เทคโนโลยีความเย็นเพื่อสุขภาพ
มีปัญหาเรื่องฝ้า ปรึกษาได้ที่โรงพยาบาลยันฮี
ไปไม่สะดวกอะ
งั้นขอแนะนำยันฮีเมลาครีม ผลิตภัณฑ์ทาฝ้า ช่วยให้ฝ้าแลดูจางลง เห็นผลอย่างชัดเจน ช่วยบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใส เป็นฝ้าใช้ยันฮีเมลาครีม
ช่วงคุยกับหมอ สนับสนุนโดย ยันฮีวิตามินวอเตอร์ ดื่มดีมีวิตามิน สดชื่นได้ทุกที่ สุขภาพดีได้ทุกวัน ช่วงคุยกับหมอสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องโรคเบาหวานค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณหมอธีรวีวีรวรรณผู้อำนวยการศูนย์บริการสาธารณสุข 56 ทับเจริญ สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะเบาหวานโรคยอดฮิตจริงไหมคะ
ต้องบอกว่าตอนนี้จำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตอนเมื่อกี้บอกประมาณ 16% แล้วก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าเรายังไม่ได้ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันในภาพรวมนะครับ
โรคเบาหวานนี้เริ่มต้นเนี่ยคนที่จะเป็นได้มีสาเหตุหรือว่าปัจจัยยังไงคะคุณหมอ
จริงๆเบาหวานต้องบอกว่ามันมีหลายสาเหตุ เพราะว่ามันมีหลายชนิดนะครับ เบาหวานชนิดที่1คือเบาหวานที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ในวัยเด็กเลย
ค่ะ
นะครับ เด็กๆเนี่ยก็เป็นเบาหวานได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันขาด อินซูลินนะครับ ส่วนประเภทที่เราเป็นกันเยอะๆนะครับ ก็คือในวัยทำงานในวัยผู้สูงอายุเนี่ยเป็นประเภทที่มีอินซูลิน แต่อินซูลินไม่สามารถที่จะนำน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายได้ ทำให้น้ำตาลในเลือดก็ยังคงสูงอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ ค่ะ
นะครับซึ่งก็จะทำให้เกิดหลอดเลือดอักเสบนะครับทีนี้ถ้าไปอักเสบที่ตาก็เป็นตาบอดอีกนะครับไปที่ไตก็เป็นไตอักเสบหรือไตวายได้
อืม ค่ะ
อีกประเภทหนึ่งก็คือจากคนท้องเนี่ยครับช่วงการตั้งครรภ์นะครับก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้แต่หลังจากคลอดแล้วมักจะหาย
สงสัยมากค่ะคุณหมอเมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่าถ้าคุณแม่ตั้งท้องเนี่ยคุณแม่เป็นในช่วงนั้นพอคลอดออกมาแล้วแล้วลูกล่ะคะอันนี้คือลูกจะสามารถเป็นเบาหวานได้ไหมมันจะเหมือนกับที่เป็นตามพันธุกรรมโรคเบาหวานทั่วไปไหมคะคุณหมอ
ครับ ขณะตั้งครรภ์น้ำตาลสูงปุ๊บ ตอนลูกออกมาเนี่ยต้องรีบเจาะดูเลือดลูกเลยนะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเด็กออกมาเด็กตัวโตกว่าผิดปกติอันนี้อาจจะสงสัยนะครับแต่ส่วนใหญ่จะไม่ยืดยาวออกไปจนเป็นผู้ใหญ่นะครับก็คือมักจะควบคุมได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมอยากรู้ไหมคะว่าวิธีการสังเกตการที่จะเริ่มต้นว่าเราจะเป็นเบาหวานหรือไม่เนี่ยมีวิธีการสังเกตยังไงคุณหมอช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าอย่างแรกเลยถ้าสมมุติเริ่มมีน้ำหนักตัวเยอะๆอ้าวจะเป็นเบาหวานไหมแล้วบางคนที่ตัวผอมๆเนี่ยเขาก็ยังเป็นเบาหวานได้อันนี้เราจะสังเกตความแตกต่างได้ยังไงคะ
คือแต่ก่อนเราเคยบอกให้สังเกตดูนะครับหิวบ่อยกินน้ำบ่อยนะครับแต่ยังเพลียคนส่วนใหญ่เวลากินข้าวเสร็จต้องรู้สึกยังไงครับ
ค่ะ โอ้โฮก็ต้องมีพลังรู้สึกอิ่มรู้สึกแบบว่ามีพลังที่ไปสู้งานต่อใช่ค่ะ
รู้สึก สดชื่นมีแรงใช่ไหมครับแต่คนเป็นเบาหวานยิ่งกินแต่ก็ยิ่งโทรมยิ่งเพลียอันนี้
ทำไมอะคะคุณหมอ
อาการเนี้ยชัดมากเพราะว่าการที่กินเข้าไปเนี่ยน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายแต่น้ำตาลเข้าไม่สามารถเข้าไปถึงเซลล์ร่างกายได้มันก็ยังค้างอยู่ในเส้นเลือด
อืม ค่ะ
นะครับร่างกายก็ไม่ได้รับน้ำตาลเพียงพอก็จะมึนๆเพราะว่าสมองได้รับน้ำตาลไม่พอร่างกายส่วนใหญ่ก็จะไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะออกมาด้วยอ่อนเพลียคือกินเยอะแต่อ่อนเพลียให้นึกถึงอาการนี้ไว้ก่อน
ค่ะ อันนี้อาการแรกนะคะ
นะครับ แล้วบางคนก็บอกโอ้ทำไมปัสสาวะบ่อยจัง ใช่ไหมครับกลางคืนเราปกติคนเราต้องปัสสาวะไม่เกิน 1-2 ครั้งนี่สูงสุดแล้วนะครับแต่ถ้าคนเป็นเบาหวานจะโอ้โห3
อา ค่ะ
4 5 6 7 ครั้งไปเลยหลังจากนอนไปแล้วนะครับอันนี้ให้รีบไปตรวจละนะครับก็คือสรุปว่าถ้ามีอาการหิวบ่อยนะครับน้ำหนักลดนะครับ
ค่ะ
ปัสสาวะกลางคืนบ่อยๆหลายๆครั้งแล้วมีการอ่อนเพลียง่ายๆเนี่ยรีบไปพบเลยไม่จำเป็นต้องมานั่งเดาเลยนะครับว่าใช่ไม่ใช่เพราะเดี๋ยวนี้เจาะปลายนิ้วนิดเดียวรู้แล้ว
ก็รู้แล้วใช่ไหมคะอืม
นะครับเจาะเลือดปลายนิ้วหรือเจาะเลือดที่แขนก็จะรู้เลยครับว่าตกลงเนี่ยเป็นจากน้ำตาลในเลือดสูงหรือเปล่าเป็นเบาหวานหรือเปล่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ครั้งเดียวก็ไม่ได้วินิจฉัยนะครับต้องอย่างน้อยเจาะเลือดทั้งหมด2ครั้ง
ค่ะ
นะงดน้ำงดอาหารมาเจาะเลือดที่โรงพยาบาลหรือที่ คลินิกอย่างเงี้ยนะครับหรือศูนย์บริการสาธารณสุขก็จะสามารถที่จะรู้ได้ว่าเป็นเบาหวานหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะคุณหมอตอนเป็นเด็กคือคุณย่าคุณยายเคยเล่าให้ฟังว่าถ้าใครเป็นเบาหวานเนี่ยเวลาไปเข้าห้องน้ำหรือว่าสมมุติว่าแถวบ้านนอกชอบไปฉี่อยู่พื้นที่อื่นๆถ้าเกิดมีมดดำมา
อือฮึ ครับ อืม
เกาะมาไต่เนี่ยคนนี้คือเบาหวานเลยอันนี้จริงไหมคะคุณหมอ
ก็เกือบ 100%
เหรอคะ
นะครับเพราะปกติคนเราเนี่ยปัสสาวะออกมาจะไม่มีน้ำตาลมดอาจจะชอบน้ำตาล
ใช่ใช่ค่ะ
นะแต่ทีนี้ถ้าเกิดมีปัสสาวะมีการแบบว่ากระเด็นกระดอนอยู่ตรงโถชักโครกแล้วมีมดมา
อา
แสดงว่านั่นมีน้ำตาลแล้วแสดงว่าน้ำตาลในเลือดคงสูงมากจนกระทั่งมันต้องท้นออกมาในปัสสาวะ
สังเกตเลย ค่ะ อ
ครับเพราะฉะนั้น
ืม
ก็รีบไปตรวจเลยครับถ้าเกิดเริ่มเอ๊ะทำไมปัสสาวะแล้วมีมดมาตอมๆอยู่นะครับหรือ
ค่ะ
มาอยู่ตรงบริเวณปัสสาวะครับ
อีกคำถามหนึ่งที่หลายๆคนก็คือกังวลเผื่อไปอนาคตเพราะว่าทุกคนมองว่าใครที่เป็นโรคเบาหวานก็ต้องทานยาการทานยาก็จะควบคู่ไปกับการทำงานของไต
ครับ อือฮึ
ถูกต้องไหมคะคุณหมอ
ครับ
ส่วนใหญ่คนที่เป็นเบาหวานแล้วก็จะเป็นโรคไตด้วยอันนี้สอดคล้องกันใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ เป็นอะไรที่ท้าทายคุณหมอมากเลยนะครับเพราะว่า
อืม
ถ้าบอกว่ากินยาแล้วจะมีผลต่อไต ก็ถ้าจะไม่กินก็ทำให้เบาหวานขึ้นก็จะมีผลต่อไตอีกนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถึงจะต้องมาพบแพทย์ไงครับว่าเราควรจะใช้ยาตัวไหนที่มันจะปลอดภัยที่สุดสำหรับคนไข้แต่ละคนจริงๆแล้วถ้าเราวินิจฉัยเป็นเบาหวานไปแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ไปพบคุณหมอเถอะครับเพราะเดี๋ยวนี้มียาใหม่ๆขึ้นมาเยอะแยะเลยยาฉีดก็มียากินก็มีนะครับแล้วก็ที่จะปลอดภัยต่อตับและไตนะครับเพราะฉะนั้นก็กินยาได้ต่อเนื่องยาวๆนะครับแล้วผลข้างเคียงก็น้อยลงนะครับแต่ที่อาจจะต้องเตือนก็คือว่าบางทีเนี่ยกินยาเบาหวานไปแล้ว
ค่ะ
แล้ววันนั้นเกิดกินข้าวไม่ลงเคยมีไหมวันไหนที่เรารู้สึกกินข้าวเราแบบกินไม่ลงมีไหมครับ
อืม กินไม่ลงกินไม่อร่อยไม่อยากกินแบบนี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ไม่อร่อย เคยกินข้าวอยู่2จาน หรือ2ทัพพี
ค่ะ
ลงมาเหลือแค่ 2-3 ช้อนอย่างเงี้ย
อา
ยาเบาหวานก็อาจจะต้องปรับลงนิดหน่อยนะครับเพราะมันอาจจะมีผลเพราะว่ากินน้อยลงยาเบาหวานอาจจะต้องปรับลดลงซึ่งอันนี้อาจจะต้องปรึกษาแพทย์ว่าช่วงไหนที่เราเกิดกินน้อยลงเราจะขอปรับยาลงอย่างไรนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณหมอ
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ปรับเลยก็จะเกิดน้ำตาลต่ำ
อือฮึ
ซึ่งน้ำตาลต่ำเนี่ยก็ทำให้เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตและช็อกได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็อยากจะย้ำเตือนนะครับว่าน้ำตาลต่ำเนี่ยจะมาด้วยอาการเหงื่อแตกใจสั่น
อืม
ตาลายพร่ามัวเหมือนจะเป็นลมเลยครับ
ค่ะคุณหมอ
ถ้ามีอย่างนั้นเมื่อไหร่เราควรพกลูกอมไว้ นะพกลูกอมอมไว้นะครับเพื่อให้น้ำตาลเข้าสู่ร่างกายได้เร็ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะไม่ช็อกนะครับ
อืม
แต่ยังไงก็ตามถ้าเกิดเหตุการณ์นี้บ่อยๆคงต้องพบแพทย์ว่าจะต้องปรับลดยาหรือเปล่าหรือมันอาจจะมีโรคอย่างอื่นแทรกซ้อนอยู่หรือเปล่านะครับเป็นเนื้องอกของ
ค่ะ อืม
ตับอ่อนหรือเปล่าทำให้น้ำตาลต่ำบ่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะคุณหมออีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติใครที่เป็นเบาหวานแล้วนอกจากเรื่องของไตแล้วการทำงานของระบบอื่นมันก็จะเชื่อมโยงกันด้วย
ใช่ครับ
บางคนบอกว่าขาบวมบางคนบอกว่าไปหาหมอตัวบวมแต่คุณหมอบอกว่าโปรตีนออกมาอันนี้คือคำว่าโปรตีนออกมานี่คือขับออกมาทางปัสสาวะอันนี้มันเป็นผลหรือว่าเป็นสัญญาณบอกว่าอะไรคะคุณหมอ
อือฮึ การที่บวมแล้วก็บอกว่าตรวจปัสสาวะแล้วมีเรื่องโปรตีนรั่วหรือมีไข่ขาวรั่วมาในปัสสาวะนั่นหมายความว่าไตเริ่มไม่ดี
ค่ะ อ๋อค่ะ
มาจากความดันก็ได้มาจากเบาหวานก็ได้หรือมาจากโรคไตอื่นๆก็ได้ที่อาจจะทำให้
อืม ค่ะ
หลอดเลือดที่ไตนะครับเส้นเลือดที่ไตมันเริ่มมีรูรั่วเหมือนรั่วออกมานะครับเพราะฉะนั้นมันก็คือจะทำให้ โปรตีนเนี่ยออกมาในปัสสาวะ
ค่ะ
ซึ่งจะทำให้ในร่างกายก็เลย โปรตีนลดลงเมื่อลดลงทำให้ตัวเราบวม
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าเมื่อไหร่ปัสสาวะเป็นฟองดูง่ายๆนะครับ ผู้ชมทางบ้านก็ดูเลยว่าปัสสาวะออกมาแล้ว
สังเกตอืม
ปัสสาวะเป็นฟองหรือเปล่ามันจะเป็นฟองอยู่ในน้ำนะ
ค่ะ
เวลาปัสสาวะลงไปในโถถ้าเป็นฟองเยอะๆอันนี้รีบไปพบคุณหมอก่อนเอาปัสสาวะไปตรวจก่อนจะรู้เลยครับว่าเริ่มมีอาการของโรคไตหรือเปล่า
อืม ค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้คุณหมอฝากถึงเคล็ดลับการที่เราอาจป้องกันที่จะเป็นเบาหวานว่าทำยังไงถึงจะไม่เป็นแล้วก็ถ้าคนที่เป็นแล้วควรดูแลรักษาตัวเองยังไงค่ะให้คุณหมอฝากหน่อยค่ะ
ครับสำหรับคนที่ยังไม่เป็นนะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับแต่เราจะทำยังไงให้ไม่เป็นไปได้นานๆนะนั่นก็คือกินอาหารให้เป็นเวลานะครับ
ค่ะ
ผักให้มากหน่อย นะครับ คาร์โบไฮเดรตนะครับหรือข้าวแป้งก็ลดลงมานะครับเนื้อสัตว์ก็ ลดลงมาหน่อยหนึ่งนะครับก็คือเพิ่มผักนะเพิ่มผักในมื้ออาหารนะครับแล้วก็ลดของหวานๆนะครับลดของหวานของมันๆนะครับขนมต่างๆที่มีความหวานเนี่ยนะครับน้ำตาลทรายหรืออะไรต่างๆที่ต้องเติมในเครื่องปรุงในก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็ลดลงซะนะครับ
ค่ะ
ถามว่าถ้าเรากินเป็นมื้อได้เนี่ยจะช่วยได้เยอะแล้วนะครับอย่าวางขนมวางอะไรไว้ระหว่างทำงานไม่ใช่ว่า
ค่ะ
work from home นั่งทำงานปุ๊บหยิบกินหยิบกินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยร่างกายเราทำงานหนักมากไปครับเราขอให้เป็นมื้อๆไปครับเช้าเที่ยงเย็น
ค่ะ อืม ค่ะ
กลางคืนถ้าเลี่ยงได้อย่ากินดีกว่าเพราะกินเสร็จแล้วก็ลงนอนก็ไม่ได้ใช้พลังงานอะไรนะครับแล้วก็หมั่นออกกำลังกายสม่ำเสมอครับ
ค่ะ
ให้ไม่เกิด ลงพุงนะครับแล้วก็ทำอารมณ์ให้แจ่มใสนะครับพยายามอย่าเครียดแล้วที่สำคัญคือเรื่องบุหรี่ครับ
ค่ะ
บุหรี่แอลกอฮอล์นะเป็นสิ่งสำคัญมากถ้าเป็นเบาหวานแล้วยังสูบบุหรี่ยังไม่ลดแอลกอฮอล์อีก จะทำให้เกิดหลอดเลือดมีโอกาสที่จะหลอดเลือดตีบง่าย
อืม
นะครับส่งผลไปหลายอวัยวะบ้างเป็นมะเร็งบ้างเป็นเรื่องของทางปอดบ้างแล้วก็เป็นเรื่องของหลอดเลือดหัวใจอุดตัน
ค่ะ ค่ะ
นะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้หมดเลยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแต่ส่วนที่คนที่เป็นแล้วนะครับก็พยายามพบคุณหมอประจำสม่ำเสมอนะครับอย่าหยุดยาเองเช่นเดียวกันอย่าไปเอายาจากเพื่อนข้างบ้านนะครับเพราะว่าบางคนบอกฉันกินตัวนี้ดีลองกินดู
ค่ะ ค่ะ
นะร่างกายเราไม่เหมือนกันกินไปอาจจะน็อกไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าร่างกายอาจจะทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นไปพบคุณหมอแล้วก็หมั่นตรวจตาเรื่องตรวจตาตรวจเท้าดูว่ายังชาไหม
ค่ะ
ตายังมัวไหมมองเห็นชัดเจนไหมนะครับแล้วก็ คอยไปพบคุณหมอเพื่อจะเช็คดูว่ามีโรคแทรกซ้อนหรือยังครับเพื่อจะได้รักษาได้ทันท่วงทีครับ
ค่ะครบเลยนะคะคุณผู้ชมเรื่องของโรคเบาหวานสำหรับใครที่ยังไม่เป็นถือว่าโชคดีแต่ก็อยากให้ดูแลสุขภาพสำหรับใครที่เป็นแล้วก็เชื่อคุณหมอนะคะอย่าเชื่อข้างบ้านนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอธีรวีมากๆนะคะที่มาให้ความรู้นะคะสวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาของรายการคนไกลโรคแล้วนะคะสัปดาห์หน้าจะมีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากคุณผู้ชมรอติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ภาพที่ผมเห็นตลอดมา แม่ดูแลผม และอยู่เคียงข้างผมเสมอ แม่รักผม จนอาจลืมรักสุขภาพของตัวเอง ช่วงนี้ทั้งฝุ่นทั้งเชื้อโรคน่ากลัวขึ้นเยอะแต่แม่ไม่ต้องกังวลนะครับ
ไซโจเดนกิอัลตราไฟน์ดักจับฝุ่นได้เล็กกว่า PM 2.5 ถึง 25 เท่า พร้อมระบบฆ่าเชื้อโรคด้วยโอโซนหลังปิดแอร์ สะอาด ปลอดภัย และประหยัดไฟถึง 9,000 บาทต่อปี
ให้ผมดูแลแม่บ้างนะครับ
ไซโจเดนกิ เทคโนโลยีความเย็นเพื่อสุขภาพ
ปวดเมื่อยคอ
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยขา
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยไหล่
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยหลัง
ยันฮีโคเพน ยันฮีโคเพนครีมสมุนไพรบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายจากเครือโรงพยาบาลยันฮีเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ